สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิษฐเนตร อิทธิพงศ์เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่2 หนูอายุ 8 ปี มาจากโรงเรียนอนุบาลรัตนบัณฑิต วันนี้หนูจะมาเล่านิทานคุณธรรมเรื่อง ดาวหินน้อย เชิญรับชม รับฟังได้เลยค่ะ กาลครั้งหนึ่ง ในค่ำคืนที่ท้องฟ้า เต็มไปด้วยดาวนับล้าน พวกมันทอแสงระยิบระยับ ราวกับจะแข่งขันกันว่าดาวดวงใดจะเปล่งแสงออกมาได้สวยที่สุด แต่มีเพียงดาวหนึ่งดวงเท่านั้น ที่ไม่สามารถเปล่งแสงออกมาได้ เพื่อนๆต่างหัวเราะเยาะ ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าช่างไม่เหมือนเราเอาซะเลยเหมือนก้อนหินที่วางอยู่บนพื้นโลก พอดาวหินน้อยได้ยินนั้น จึงตัดสินใจ ออกเดินทางตามหาแสง ระหว่างเดินทางนั้น เขาก็ได้พบกับก้อนเมฆ สวัสดีค่ะคุณก้อนเมฆ สวัสดีดาวหินน้อย เจ้าจะไปไหนหรือ หนูจะไปตามหาแสงค่ะ งั้นเจ้าจงไปสุดขอบฟ้าอันไกลโพ้นไปตามหาพระอาทิตย์ ข้าหวังว่าก็จะช่วยเจ้าได้ ขอบคุณค่ะ ดาวหินน้อยก็เดินทางต่อ ดาวหินน้อยไปสุดขอบฟ้าแล้วไม่เห็นพระอาทิตย์เลย เห็นแต่ดวงจันทร์ สวัสดีค่ะคุณดวงจันทร์ สวัสดีดาวหินน้อย เจ้ามาหาพระอาทิตย์ใส่ข้าหรือ พระอาทิตย์ใส่ข้ากำลังหลับอยู่ เจ้าจงรออยู่นี่ พอรุ่งเช้าข้าจะออกมา พอพูดจบดวงจันทร์ก็หายจากไป ดาวหินน้อยก็รอพระอาทิตย์อย่างตั้งใจ พอรุ่งเช้าพระอาทิตย์ก็ออกมา ฮ่าฮ่าฮ่าสวัสดีค่ะท่านพระอาทิตย์ สวัสดีดาวหินน้อย ดวงจันทร์ทรายข้าเล่าเรื่องทั้งหมดให้ข้าฟังหมดแล้ว ท่านช่วยได้จริงๆเหรอคะ ได้สิ มีอะไรที่ข้าทำได้บ้าง งั้นทำได้สิคะท่านเลย เจ้าช่างใจร้อนจริงๆ พ่อข้าชักง่วงแล้วสิ ข้าขอตัวไปนอนก่อน ข้าขอฝากกองสมบัติไว้ที่เจ้า ระหว่างที่ข้าไม่อยู่ เจ้าห้ามเปิดมันเด็ดขาด ค่ะ พอพูดจบพระอาทิตย์ก็หายจากไป หลายชั่วโมงผ่านไปก็มีกาดำตัวหนึ่งบินผ่านมา ก้าก้าก้า ก้าก้า กล่องให้ดาวหินน้อยเปิดกล่องสมบัติเปิดเลยเปิดเลยจะไม่อยากรู้หรอกว่าในกล่องนั้นมีอะไร ดาวหินน้อยก็พูดกับอีกาดำตัวนั้นไปว่า ถ้ารู้ท่านบอกมาสิคะหนูไม่อยากเปิด อีกาดำก็บอกให้ดาวหินน้อยเปิดกล่องสมบัติ ในกล่องนั้นมีแสงสีทองที่ทำให้เจ้าเป็นดาวที่สวยที่สุดในโลก พอดาวหินน้อยได้ยินนั้น ก็ลังเลใจอยากเปิดกล่องสมบัติ แต่ พอเขานึกถึงคำพูดของพระอาทิตย์ ก็ปฏิเสธอีกาดำตัวนั้นไปอย่างหนักแน่นว่า จะไม่เปิดกล่องสมบัติเด็ดขาด พออีกาดำตัวนั้นได้ยินดังนั้น ก็พูดกับดาวหินน้อยว่า แล้วจะเสียใจ อีกาดำก็บินจากไปก้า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  ดาวหินน้อยก็บ่นพึมพำหนูไม่เคยเสียใจการตัดสินใจของหนู ฮ่าฮ่าฮ่าท่านพระอาทิตย์กลับมาแล้วเหรอคะกลับมาแล้วพอเจ้าเสร็จอีกาดำตัวนั้นข้าจะกลับมาเอาละเจ้าลองเปิดกล่องสมบัติดู ดาวหินน้อยก็ค่อยๆเปิดกล่องสมบัติ ไม่เห็นมีอะไรนี่คะ มีสิ เจ้าลองมองดูดีๆ ดาวหินน้อยมองไปที่กล่องอีกครั้ง มีแสงสีทองเปล่งออกมาจากกล่องมาที่ตัวดาวหินน้อย เจ้ารู้ไหมแสงนั้นคืออะไร ไม่รู้ค่ะ แสงนั้นคือแสงความซื่อสัตย์ ถ้าเจ้าซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น แสงนั้นจะติดตัวเจ้าตลอดไป เอาละข้าต้องไปแล้ว หวังว่าจะได้พบกันอีกดาวสีทอง หลังจากนั้นดาวหินน้อยก็มีชื่อใหม่ว่าดาวสีทอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถ้าผู้ใดมีความซื่อสัตย์ต่อตนเอง และผู้อื่น ผู้นั้นจะได้รับของขวัญที่วิเศษและมีความสุขตลอดไป ขอบคุณค่ะ